สัมผัสมิติทิพย์คำชะโนด เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะ สัมผัสมิติทิพย์คำชะโนด เมื่อ 5 ปีก่อนคำชะโนดเป็นสถานที่เงียบสงบมากๆ เวลาพลบค่ำจะดูน่ากลัวชวนขนลุก มีชาวบ้านเห็นคนนุ่งขาวห่มขาว เดินในคำชะโนดทุกวันพระ ความขลัง ความลึกลับของคำชะโนดยังคงมีอยู่ หากผู้ฝึกสมาธิภาวนาจนนิ่ง จะสามารถเชื่อมถึงเมืองบาดาลได้แน่นอน เชื่อว่าหากใครบูชาพญานาค หรือรู้ตัวว่าตนเองเคยเป็นลูกหลานพญานาค เวลาไปป่าคำชะโนด ห้ามสวมรองเท้า หรือชุดสีแดงสีดำไปคำชะโนด สตรีที่มีรอบเดือนก็ไม่ควรจะเข้าไปในดินแดนเมืองพญานาค เชื่อว่าจะโชคร้าย เพราะเหล่าบริวาร พ่อปู่พญาศรีสุโธนาคราชอาจสาปแช่งให้ตกเคราะห์เจออาถรรพ์ได้เวลาไปคำชะโนด ถ้าอยากสัมผัสพลังพญานาคกันจริงๆ ก็ต้องพนมมือไหว้พระตั้งแต่ปากทางเข้าดินแดนมหัศจรรย์ สวดมนต์พระคาถาชินบัญชร เดินเข้าไปด้วยอาการระวังสำรวม จะสัมผัสได้ถึงมิติทิพย์ของเหล่าพญานาค บางคนก็บอกว่าเย็น บางคนก็บอกว่าทางเดินนิ่มเหมือนเดินบนพรม บางคนบอกว่ามีไอความเย็นเกาะร่างกายทุกครั้งที่สวดมนต์ภาวนาเดินเข้าไป ยิ่งกาลเวลาผ่านไปคำชะโนดยิ่งเสื่อมถอย แต่ในฐานะของพวกเราลูกหลานพญานาคควรจะรักษาความศรัทธาให้อยู่ที่ตัวเราให้มากที่สุด ความมหัศจรรย์ของพญานาคจึงจะมีในตัวทุกคน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณน้ำหลานปู่ศรีสุทโธนาคราช ขอบคุณลี้ลับในศรัทธามิติใต้บาดาล ขอบคุณเจ้าของภาพประกอบทุกภาพ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ